อ้าว สวัสดีครับ วันนี้ม่อน จากทีม ASC ธีรทร PUBG นะครับผม ก็ วันนี้ม่อนจะมาสอนเกี่ยวกับทิปและ trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับคนที่จะเริ่มหัดเป็น pro player นะครับ ม่อนจะสอนเริ่มจาก basic เรื่องจากของแต่งปืน สำหรับปืน M4 นะครับ ในส่วนตัวที่ม่อนใช้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแนะนำของแต่งปืนกันก่อน ของแต่งปืนหลักๆ ก็จะมี หน้าปืน มีที่จับ มีที่เสริมแม็ก แล้วก็มีท้ายปืน แล้วก็มี scope นะครับ เราจะมาแนะนำทีละชิ้นกันนะ ม่อนขออนุญาตเก็บของแต่งก่อน โอเค อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ในส่วนของด้ามจับปืนก่อนนะครับ เดี๋ยวเสียง background มันจะดังนิดนึงนะ เพราะว่ามีคนอยู่ใน training ด้วยนะครับ ก็ ชิ้นแรกเขาเรียกว่าแท่งครับ แท่งดำหรือว่าแท่งจับตรง ที่ใครๆเรียกกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงลึกอีกทีนะ เดี๋ยวแนะนำก่อน แท่งถัดมาก็คือเป็นแท่งแดงนะครับผมที่เรียกกันคือ grip แดงนะครับ ถัดมาก็คือเป็น lightweight ครับ คือ light grip ถัดมาเป็น grip สามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมเก่า แล้วก็ที่นิยมเรียกกันอีกสามเหลี่ยมหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมใหม่ครับ เรียกตามรูปลักษณ์หน้าตานะครับผม ส่วนรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวจะเริ่มมาเจาะแล้วนะ โอเค เดี๋ยวขอใส่ แม็กเสริมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายทีละชิ้นนะ แต่ขอเริ่มจากของแต่งปืน พวกแท่งจับก่อนเพราะสำคัญสุดแล้วนะ อ่ะ เราจะมา test ในส่วนตัวม่อนนะ อันนี้คือในส่วนตัวม่อนนะ ก็แท่งจับตรงในความในโรมติม่อนอะในความคิดม่อนอะก็คือเป็นแท่งจับที่มีความเสถียรภาพสูงที่สุด ก็คือ ใช้ได้ทั้งใกล้ไกลกลาง ใกล้กลางไกลคือได้ทุกระยะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ติดกับปืนเคาะ อย่างเช่น ปืนจำพวก SKS อย่างนี้ครับ มันจะเห็นผลมากเวลาใส่ที่จับ แบบนี้ เนี่ยสองชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆลงลึกทีละอย่างนะ เอาเริ่มจากแท่งก่อน กลับมาที่แท่งก่อนนะครับ การสเปรย์ของแท่งของจากปืน M4 นะ มันจะให้ลักษณะที่เราคุมง่าย แต่จะออกเฉทางซ้ายทางขวา มากกว่าที่จะขึ้นจากทางข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเห็นได้ชัดจากเส้นตรงนี้นะครับมันเห็นไหมมันจะออกซ้ายออกขวานะ แต่เราเดี๋ยวเรามาดูแท่งต่อไปนะครับเป็นแท่งแดงนะครับผมจุดเด่นของแท่งแดงคือนิ่งครับ แต่ข้อเสียของแท่งแดงมีอย่างเดียวคือเม็ดแรกจะดีดขึ้นสูง เดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างระหว่างแท่งแดงกับแท่งดำธรรมดานะครับ เห็นไหม เห็นเม็ดที่สองไหม เม็ดที่สองมันจะดีดขึ้นสูงครับ นี่แท่งนะ เห็นไหมต่างกันไหมว่าต่างกันเยอะอยู่นะ จะเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวเรามาลองสเปรย์กับแท่งแดงนะ เห็นไหมครับกระสุนมันจะค่อนข้างเกาะกลุ่มมากกว่าแท่งดำ ซะส่วนมากนะครับมันจะไม่ค่อยออกซ้ายออกขวานะ โอเคแท่งต่อไปที่มันจะมาแนะนำคือ จะเป็นแท่งสามเหลี่ยมเก่านะครับผม แท่งนี้มีความแตกต่างจากแท่งตรงเมื่อกี้นะย้ำอีกทีหนึ่งนะความแตกต่างจากแท่งตรงคือแท่งตรงมันชอบ กระสุนชอบออกซ้ายออกขวาจากเป้าที่เราเล็งใช่ไหม แต่ของแท่งสามเหลี่ยมเก่าเนี่ยจะมีจุดเด่นคือจะไม่ค่อยออกซ้ายออกขวาครับจะดีดขึ้นทางข้างบนซะส่วนมากเดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นได้ชัดใช่ไหมครับว่ามันเกาะกลุ่มอยู่ในเส้นมากกว่านะฮะ เห็นใช่ไหมครับมันจะเกาะกลุ่มอยู่ในเส้นแต่มันจะดีดขึ้นข้างบนเยอะกว่าเพื่อนครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาเทส กับดูแท่งแดงนะครับ จะเห็นชัดมาก นี่ผมแทบจะไม่กดเลยนะเห็นปะมันดีดต่างกันมากครับ เห็นไหม นี่คือหลักๆคร่าวๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาทวนให้อีกทีนึงว่า แท่งที่จับปืนมีจุดเด่นในแต่ละอย่างอะแตกต่างกันยังไงครับเดี๋ยวจะมาทวนให้อีกทีนึง ต่อมาแท่งสุดท้ายนะครับเป็นที่จับใหม่เขาเรียกหรืออีกชื่อหนึ่งคือทำกิฟต์นะครับ ให้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกแท่งสามเหลี่ยมเก่ากับแท่งสามเหลี่ยมใหม่เนี่ยจุดเด่นคือซูมไวครับ แท่งสามเหลี่ยมเก่าเนี่ยจะซูมช้ากว่าแท่งสามเหลี่ยมใหม่นิดนึง นี่นะเห็นปะ มันจะเห็นความแตกต่างนะเวลาผมซูมเห็นใช่ไหม แต่อันนี้จะเห็นชัดกับพวกแท่งตรงธรรมดา เห็นไหม แท่งสามเหลี่ยมใหม่เอ๊ะอันนี้อันเก่านะแท่งสามเหลี่ยมเก่าเห็นไหมมันไวกว่า กับแท่งสามเหลี่ยมใหม่ นะปี๊ดเลย นี่คือข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของแท่งแต่ละแท่งนะครับ เดี๋ยวเรามาคุมการสเปรย์ของแท่งทำกิฟหรือว่าสามเหลี่ยมใหม่กัน แท่งนี้เป็นส่วนตัวคือผมไม่ค่อยชอบนะผมไม่ชอบที่สุดเลยแหละเอามาสเปรย์อันเนี้ย มันดีดแบบผมกะไม่ถูก อ้าว ทำไมมันเกาะกลุ่มจังวะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะสำหรับคนที่ชอบ ซูมไวๆแบบ คือเรื่องซูมไวอะแน่นอนแหละถ้าเราเข้าสโคปไวกว่าคนอื่นเราจะได้เปรียบคนอื่นเพราะเราจะได้ยิงก่อน อย่างแน่ละ โอเค เดี๋ยวจะมาทวนให้อีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้จะมาทวนแล้วว่าแท่งแต่ละแท่งอะมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยกันยังไงอ๋อลืมอีกแท่งหนึ่งไลท์กิฟยังไม่ได้สเปรย์ดูเป็นแท่งที่ม่อนไม่นิยมไม่แนะนำให้เอามาสเปรย์นะครับเพราะว่ามันเป็นแท่งที่เหมาะสำหรับการเคาะอย่างเดียวเรามาดูกัน เห็นไหมเห็นจับได้ใช่ไหมว่ามันคุมยากมาก เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ค่อยเน้น เห็นไหมมันสเปะสปะครับ ด้วยความที่ว่า มันเอาไว้เคาะ ของบางอย่างก็เหมาะสำหรับเคาะก็คือเคาะสเปรย์ก็คือสเปรย์ครับต้องแยกกันอ่ะ มาจะมาบอกข้อดีข้อเด่นของแต่ละกิฟนะ กิฟแท่ง สำหรับใครที่ชอบความเสถียรภาพหรือเป็นกลางๆเล่นได้ทุกระยะผมแนะนำคือกิฟแท่งครับ กิฟต่อมาสำหรับสเปรย์เน้นสเปรย์นะม่อนแนะนำคือกิฟแดงคือให้ความนิ่งมาก นิ่งมากแต่ข้อเสียนะข้อเสียของกิฟแดงคือ เม็ดแรกกับเม็ดสองของปากกระบอกปืนที่ออกไปอ่ะมันจะดีดขึ้นสูงกว่าเพื่อนแค่เม็ดสองนะ ส่วนสามเหลี่ยมเก่ากับสามเหลี่ยมใหม่อ่ะ คนละอย่างเลยสามเหลี่ยมเก่าอ่ะคือจะดีดขึ้นสูงอย่างเดียวจะไม่ค่อยออกซ้ายขวาสำหรับคนที่ชอบแบบ ชอบสเปรย์ลากเป้าลงอย่างเดียวไม่ชอบลากออกซ้ายขวาอันนี้มันแนะนำ และข้อดีอย่างหนึ่งคือมันซูมไว ต่อมาเป็นสามเหลี่ยมใหม่หรือว่าทำกิฟต์นะครับ อันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่ชอบเล่นระยะใกล้ครับมันซูมไวมากคือแบบเน้น reflex แบบไวมาก ทำนองนี้ครับคือมัน reflex ไวมันซูมไวแล้วมันยิงไวด้วย ทำนองนี้ครับ เหลืออะไร อ่ะ และ light grip ที่ม่อนบอก ไม่นิยมเอามาเคาะ เอ้ย ไม่นิยมเอามาสเปรย์แต่นิยมเคาะนะ เพราะว่า มันสเปะสปะมากครับ เขาจะมีจุดเด่นเรื่องเนี่ย Weapon Stability After Shot คือแบบหลังจากเรายิงอ่ะ มันจะให้ความเสถียรภาพหลังจากเรายิงไปเม็ดหนึ่งอ่ะ ก็คือมันจะเน้นในเรื่องของการเคาะซะมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเคาะกันเลยนะครับ ก็หลักๆ 5 อย่างที่ม่อนแนะนำไปก็คือ ของแต่งปืนที่จับปืนนะ เหลืออะไรอีก เหลือปากปืน ปากปืนมีแค่2ชนิดครับม่อนจะแนะนำแบบเร็วๆเลยนะ ตอนนี้คลิปน่าจะนานแล้ว ก็ ไหนอะ นี่มา คล้ายๆกันครับ ชิ้นนี้เขาเรียกว่า Flash Hider นะครับ เป็นปากปืนมีแค่2ชิ้น แล้วก็เอ้ยมี3ชิ้นมีที่ จุกเก็บเสียงด้วย อ่ะ ทิ้งไป ทีนี้ทิ้งไปพวกนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ชิ้นแรกนะครับ เป็น Flash Hider มันจะให้ ความ อะไรอะคือทุกครั้งที่เรายิงอะมันจะเก็บแสงไปจากปากกระบอกปืนให้เราครับ ผมจะทำยังไงให้เห็นไฟดี คือผมทำให้ไม่เห็นไม่ได้อะเอาง่ายๆคือ Compensator กับ Flash Hider ต่างกันตรงที่ Flash Hider เก็บแสงแล้วก็คุมปืนดีในระดับหนึ่ง แต่ Compensator จะคุมปืนดีกว่า Flash Hider มากครับ ก็คือคุมปืนดีระดับ2 แต่ Flash Hider คือระดับ1แล้วก็เก็บแสงนะครับ ก็ลอง adapt ดูครับ ต่อมาเป็น อะไรอะ แม็กเสริม มี2อย่าง มีแค่แม็กธรรมดาคือ เขาเรียกว่าแม็กสับไวครับ ก็คือชักแม็กไว อันเดี๋ยวมันจะให้เห็นความแตกต่าง กระสุนหมดอีก อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ นี่ก็คือประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มี เห็นไหม เห็นชัดอยู่นะความแตกต่าง ก็คืออันนี้คือแค่สับไวอย่างเดียวครับ แต่ advance ไปกว่านั้นคือ แม็กเทพครับ ที่เราเรียกกันว่าแม็กเทพก็คือบวกทั้งกระสุนและบวกทั้งสับไวไอรีแม็กไวครับ จากของเดิม 10 นัดเนี่ย เห็นใช่ไหม reload 10 นัด เราใส่ไปเราจะเพิ่มเป็นอีก10 นัดเป็น20ครับสำหรับปืนเคาะนะ จะเพิ่ม10 นัด แต่สำหรับปืนสเปรย์ปืนกลธรรมดาก็เพิ่ม10 นัดเหมือนกันครับ ก็ตามนี้นะครับมันมีแค่2อย่างอ่ะ อ้อลืมบอกไปจุกเก็บเสียงมันก็แค่เก็บเสียงครับ โอเคต่อไปจะแนะนำอีกแค่สองชิ้นนะสำหรับปืนเคาะนะอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะ จะแนะนำแค่แท่งดำกับ light grip ที่ม่อนบอกว่ามันเหมาะสำหรับการเคาะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเห็นผลชัดไหม โอเค มา อันนี้คือม่อนจะยิงแบบยิงแบบไม่มีที่เก็บไม่มีที่จับก่อนนะอันนี้คือแบบเพียวๆนะ นี่เม็ดหนึ่งดีดขึ้นไปแบบนี้เลยนะถ้าเรากดต่อ แต่ถ้าเรามีแท่งธรรมดานะแท่งดำธรรมดานะ อันนี้มีลายกิฟที่เหมาะสำหรับเคาะนะจะเห็นชัด เห็นใช่ไหมครับว่ากระสุนเม็ดที่ดีดมามันจะเกาะกลุ่มกว่าเพื่อนเลย คือสัมผัสได้เลย อ่ะมาดูอีกทีหนึ่ง อย่างที่บอกครับแท่งมันชอบออกซ้ายออกขวาเห็นไหมอันนี้ผมต้องคุมกลับมานะ แต่สำหรับ light grip อ่ะมันแทบจะไม่ออกซ้ายออกขวาครับมันเด้งขึ้นอย่างเดียวแล้ว มันมีความ เนี่ย มันเสถียรกว่าครับ อันนี้คือผมเร่ง speed ยิงให้มันไวขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาลองกันบ้างกับ grip อื่นอันนี้แถมให้นะ grip ที่ผมไม่นิยมเอามาเคาะก็คือมันจะสลับกัน grip ไหนเอาไว้สเปรย์ก็คือไว้สเปรย์ grip ไหนเอาไว้เคาะก็คือเคาะ เนี่ย แต่ grip แท่งอย่างที่มันบอกใกล้กลางไกลได้หมดมันเสถียรภาพครับ เราจะมาลองกับอันนี้ทำ สามเหลี่ยมเก่า อ่ะ จะเห็นผลต่างเลยดูสามเหลี่ยมเก่านะ เห็นใช่ไหมว่าเม็ดแรกมันดีดขึ้นไปสูงมากเลยอะ เรามาดูสามเหลี่ยมนี้เอ้ยเมื่อกี้สามเหลี่ยมใหม่อันนี้สามเหลี่ยมเก่าขอโทษครับปั๊บ เห็นใช่ไหมว่ามันจะดีดแบบ เราต้องคุมเมาส์เยอะกว่าเดิมมาก นี่ไรกิฟ ก็เนี่ยฮะเห็นไหม เราต้องเลือก adapt ให้ถูกว่าของหนังปืนชิ้นไหนเหมาะกับอะไรและเราต้องเลือกว่าเราชอบอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามอนแนะนำส่วนตัวม่อนก็จะใช้เซตนี้ครับแค่นี้เลย ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเคาะหรือสเปรย์มันก็จะใช้แท่งตรงธรรมดา นะฮะก็การสอนครั้งนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มหัดเล่นอย่างจริงจังนะ ก็ฝากไปด้วยครับกับคลิปสอนนี้ อยากให้ม่อนสอนอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ฝากเชียร์พวกเรา MSC ธีรทรแล้วก็ MSC ชลบุรีด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายครับ